เราเคยมองหา ที่พึ่งภายนอกที่จะให้มาช่วยไขกุญแจให้ แต่จักรวาลบอกมาว่า เราคือผู้ถือกุญแจแห่งอิสรภาพ ของตัวเอง ตัวเราเท่านั้นที่จะสามารถปลดปล่อยตนเองออกจากกรงขังได้ เหตุการณ์วนซ้ำจะดำเนินต่อไป ตราบใดที่เราไม่ได้ตัดสินใจเลือกจากภายในของเรา จริงๆ ความทุกข์เกิดขึ้นที่ใด ผู้ใดยึดมันไว้ ใครกันไม่ยอมคลาย แล้วใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ปลดผู้คลายเออหรือว่าทั้งหมดนี่มันคือการมีตัวตนผู้ยึด สิ่งที่ถูกยึดจึงได้มีขึ้นไปหาคุรุเพื่อจะปลดปล่อยตัวเองออกจากทุกข์วกวนอยู่กับการแก้ไขปลายตูมันแก้ได้ชั่วคราว เขาดึงเราออกจากกรงขังแล้วแต่ใจของเราเองที่ไม่กล้ายอมรับจึงหัน กลับไปขังตัวเองใหม่ นั่นเพราะประสบการณ์นั้นยังไม่เติมเต็ม มีเพียงเจตจำนงนั้นแท้จริงของตนเท่านั้นที่จะปลดปล่อยตัวเองก็แค่มองมันยอมเรียนบทเรียนจะถูกเรียนภาพลวงตาถูกมองทะลุเมื่อนั้นกรงขังจะพังทลายลงโฮโลแกรมมายาจะหายไปอย่างสิ้นเชิง มีเพียงเราเท่านั้นที่กล้ายินยอมพร้อมใจปลดปล่อยตัวเองเราทุกคนมีคุรุภายในที่เชื่อ โยงกับตัวเราเองได้เองเขารู้พลังงานของเรามากกว่าตัวเราเองเสียอีก เขารอให้เราวางลงคลายลงในการมีตัวตนผู้ยึดนั้น เมื่อนั้นเราจะพบกันความกลัวทำให้เราติดกับดักติดยึดอยู่กับสิ่งที่คุ้นเคยในความปลอดภัยจอมปลอม เรากลัวว่าจะสูญเสียตัวตนอัตตา อย่ากลัวที่จะก้าวออกไปสู่สิ่งที่ไม่รู้จัก จงเลือกเดินอย่างอิสระ และเป็นตัวเองอย่างแท้จริง มีเพียงเราผู้เดียวเท่านั้นที่เป็นผู้เลือกเส้นทางของตัวเราเอง บางคนเลือกที่จะอยู่ต่อ หลายคนเลือกที่จะก้าวขึ้นไปอย่างกล้าหาญก้าวสู่แสงสว่างแห่งความจริงของเขา ซึ่งผู้รู้ภายในเขารออยู่แล้ว เขารอการตัดสินใจเลือกของเรา